ครับสวัสดีครับ เรากลับมาที่กรุง frankfurt อีกครั้งนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี้ครับ จะพาทุกท่านมาตามจุดถ่ายรูปต่างๆนะครับ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างครับ อากาศเย็นมากครับในช่วงนี้ครับ และยังพามาเดินข้ามแม่น้ำไมน์ครับ ซึ่งเป็นสะพานที่เขาทำเฉพาะคนจักรยานนะครับ หรือรถสกูตเตอร์เท่านั้นครับ ไม่ให้รถยนต์ขึ้นครับ และพามาซื้อการ์ดครับ ซึ่งร้านนี้ ดี เอ็ม เนี่ยถูกมากไม่ถึง หนึ่ง ยูโรเลยครับ ใครที่ชอบสะสมการ์ดครับ สามารถซื้อได้ที่ร้านนี้ครับ แล้วก็ยังพาไปเยี่ยมชมจุดที่เขาขายพวกของแต่งคริสต์มาสครับ ในห้างแกลเลอเรียครับ และยังพามาทานร้านอาหารครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านที่สามารถแบบชมวิวรอบๆเมืองได้ แล้วก็พามาซื้อเบเกอรี่ครับ ซึ่งราคาไม่แพงที่ร้านนี้ครับ ใกล้ๆทางเดินห้างแกลเลอเรียมาโลเมอร์ครับ และโลเมอร์ปีนี้ครับ มี Christmas Festival Market ครับ ซึ่งเป็นตลาดที่แบบว่าเขาขายของกินของตกแต่งในช่วงคริสต์มาสครับ ช่วงนี้เขากำลังทำร้านกันอยู่ครับ แล้วก็ยังเดินมาเรื่อยๆครับ มาที่สะพาน Iron Bridge ของ frankfurt ครับ ที่เขาไว้คล้องกุญแจกันนะครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะกรุง frankfurt ครับ โอ้อากาศที่นี่ เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆครับ ใบไม้ร่วงเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดแล้วครับ ช่วงกลางปีมายังเป็นสีเขียว พอช่วงหน้าหนาวนี่ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดครับ แต่ว่าเวลาเราเดินจะเดินยากนิดนึง เพราะว่า <laughs> ใบไม้เยอะมาก เจ้าหน้าที่เขาเก็บไม่ไหวครับ พามาชมตึกราชการครับ เขาคล้ายเป็นมีหน้าที่อนุญาตในการสร้างตึก ในการก่อสร้างในการอนุมัติแบบ ผมเสิร์ชจากในเน็ตนะครับ เหมือนคล้ายๆกรมโยธาของประเทศไทยครับ อาคารก็สวยมากครับ พามาชมด้านหลังครับ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปผมว่าอาคารนี้น่าจะเป็นจุดที่สามารถมาถ่ายแล้วภาพออกมาน่าจะสวยพอสมควรเลยครับ ใครมาเยอรมันจะทราบดีครับว่า แบรนด์รถยนต์ Mercedes-Benz เป็นแบรนด์ของเยอรมันครับ จึง มีการนำมาประยุกต์ใช้ในรถราชการ เช่นรถตำรวจครับ รวมถึงรถสาธารณะ รถแท็กซี่ครับ ก็จะใช้แบรนด์ Mercedes-Benz อยู่ทั่วกรุงเลยครับ ในเขตเมืองครับ ต้นไม้จากที่เคยเป็น สีเขียว ก็กลายเป็นสีเหลือง สวยงามครับ บางต้นก็เป็นสีส้ม ผมกำลังเดินไปโรเมอร์ครับ วิธีการเดินไปโรเมอร์ง่ายๆครับ เราก็จะเจอจุดเจอ อาคารที่สามารถถ่ายรูปได้สวยๆหลายจุดเลยครับ ถ้ากลัวหลงเดินเลาะแม่น้ำไมน์ครับ เดินไปเรื่อย <coughs> ก็จะถึงโรเมอร์ครับ ขออภัยเสียงผม วันนี้ผมเป็นไข้หวัด ทำให้ พูดไม่ คล่องมากนักครับ Sorry <laughs> sorry sorry โอ้โห ก่อนหน้านั้นใบเขียวมาก ตอนนี้ ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> ร่วงหมด กลายเป็นต้นแม่มดไปแล้ว จากเศรษฐกิจยุโรปครับ โรงแรมอินเตอร์คอน ก็ยังไปไม่รอดครับ นี่ปิดกิจการครับ ยากมากๆนะครับ ในโรงแรมที่แบบ เป็นที่นิยม ห้าดาว แล้วปิดกิจการ ผมเพิ่งเคยเห็นที่ frankfurt เนี่ยครับ หลายท่านเห็นสะพานด้านหน้าไหมครับ อันนี้เป็น สะพานข้ามแม่น้ำไมน์ ซึ่งไม่ได้อนุญาตให้รถยนต์ขึ้นนะครับ ให้จักรยานขึ้น ให้คน สามารถขึ้น ขับสกูตเตอร์ขึ้น เขาสร้าง ไม่ได้เป็นแบบเพื่อรถยนต์เพื่อประชาชนเขาก็สร้างครับ แม่น้ำไมน์เนี่ยมีสะพานติดๆกันเนี่ยเยอะมากครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็มี ด้านหน้าก็มี มีสะพานอยู่ หลายจุดครับ ถ่ายความสวยของต้นเมเปิลให้ ชมครับ ช่วงหน้าหนาวมีมอส อยู่บนลำต้นเลยครับ พามาชมสะพานครับ สังเกตดูนะครับ มันดูเหมือนจะใหญ่นะครับ แต่ว่ามันโคลงอยู่ครับ ทางขึ้นเนี่ย เฉพาะบันไดครับ เราจะเห็นโรเมอร์ไกลๆครับ แล้วก็ดอมมูเซียม frankfurt ครับ ด้านนู้นเป็นหอนาฬิกาสูงมากครับ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยครับ ชมการจอดรถของคน frankfurt ครับ ดูดิจอดบนฟุตบาทเลย <laughs> ถือว่าเป็นรถเล็กครับ ใกล้กันมาก เขาก็จะมีรถเล็กๆแบบนี้ครับ ของสมาร์ท ซึ่งเป็นเครือของ Mercedes ครับ <coughs> แล้วก็ ที่นี่ครับ บนทางเท้า ก็ยังอนุญาตให้ มีการวาง โต๊ะ ในธุรกิจที่เป็นร้านอาหารครับ ก็สามารถ วางบนทางเท้าได้ แต่เขาก็จะวางชิดๆหน้าร้านครับ เขาไม่ได้วางแบบว่าทั้งหมดของพื้นที่ทางเท้า ก็ยังมีพื้นที่ให้คนนั้นเนี่ยสามารถเดินได้ ทางร้านก็ จะได้มีพื้นที่ให้กับ คนที่มาเป็นลูกค้า มาทาน แต่คนส่วนใหญ่ที่นี่นอกจากเดินแล้วเขาก็ยังมีการขับจักรยานเนี่ยครับ เขาขับจักรยานกันเยอะมากครับ สังเกตดูเวลาเราอยู่ที่ไทย ก็จะมีฝรั่ง มาไทยแล้วก็ขี่จักรยานในเขตเมือง ซึ่งอาจจะไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่เมืองเขาครับ เพราะว่าเขาขับรถไม่เร็วครับ ผมไม่ค่อยเห็นคนเขาขับรถเร็ว เหมือนกับเขาค่อนข้าง ถูกกำหนดด้วยกฎระเบียบ ถ้ากระทำผิดเนี่ยผมว่าก็น่าจะ โดนในเรื่องของค่าปรับมากพอสมควรครับ ก็เลยไม่มีปัญหา การเกิดอุบัติเหตุมากนัก นี่นี่นี่ วาง โต๊ะ อยู่ตรงที่จอดรถเลยครับ แต่ตรงนี้เป็นผับ ผมจำได้ เมื่อก่อนมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นผับเปิดเพลงดังบึ้มๆเลย แต่การเป็นผับของเขาสี่ทุ่มเขาก็ปิดนะครับ สี่ทุ่มนี่คือปิดเงียบเลยครับ ไม่ได้แอบเปิดตีสองตีสามตีสี่เหมือนที่ไทยครับ พามาชมย่านใจกลางออฟฟิศครับ เป็นศูนย์กลางเมืองครับ สำหรับใครถ่ายรูปก็มาได้ครับ อาคารสวยครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับสัญลักษณ์ยูโรครับ สำหรับใครที่สนใจซื้อการ์ดครับ ผมเลือกการ์ดจากที่เนี่ยครับ ราคาไม่แพง การ์ดคริสต์มาส การ์ด New Year ครับ ถูกกว่าที่ไทยเยอะเลยครับ ช่วงคริสต์มาสในห้างครับ เขามีของแต่งบ้านที่เป็นแบบของแต่งคริสต์มาสเนี่ยครับ เยอะมากครับ เยอะมากทั้ง น่าจะทั้งชั้นนี้เลยครับ มีตั้งแต่ถูกไปจนถึงแพงเลยครับ อยากซื้อให้ลูกเลยครับ ผมแวะมาห้างแกลเลอเรียครับ <coughs> เพื่อมาทานข้าว ในห้างเขาก็จัดคริสต์มาส แล้วเดี๋ยวมาดูของเล่นให้ลูกด้วยครับ ที่เยอรมันช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นลดราคาพอสมควรเลยครับ เขาจะมีป้ายราคาแดงๆเนี่ยครับ ค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้ลิก้าชอบเล่นเลโก้มาก เดี๋ยวหาซื้อเลโก้ไปให้เขาครับ ได้ของแล้วครับ ซื้อไปบางส่วนครับ <coughs> แต่ทีนี้ครับจะมาชวนทานอาหารกันที่ Galleria Restaurant ครับ เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารที่มุมสวยที่สุดครับใน frankfurt ครับ เรารับการ์ดครับด้านหน้าครับ แล้วก็หาโต๊ะนั่งได้เลยครับ ซึ่งแต่ละโต๊ะเนี่ยก็สามารถเลือกได้อย่างเช่น ผมอยากจะนั่งตรงนี้ ชมวิวนี้ หรือนั่งด้านนอก เพื่อไปชมวิวด้านนอกก็สามารถนั่งได้ครับ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ ช่วงนี้หนาวครับ <laughs> ข้างนอกเปียก ด้านล่างครับเขามี Christmas Festival ครับ แต่น่าจะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้มั้งครับ ผมมาเร็วไปหน่อย สวยครับ สวยทั้งเมืองเลยครับ มาชมอาหารครับ เราก็สามารถเลือกตักได้ครับ แล้วเขาก็จะคิดตามน้ำหนักร้อยกรัมครับ อีกหนึ่งที่ครับที่สามารถซื้อได้โดยไม่ต้องไปปารีสครับ ราคาเดียวกันเลยครับ ไม่ต้องไปเลย แล้วที่นี่เขาก็ให้ถุง ให้ถุงของขวัญ ให้สติกเกอร์มาเรียบร้อยครับ ที่ห้างแกลเลอเรียครับ ไม่ไกลครับ มีหลายแบบหลายสไตล์เลยครับ ในใจกลางเมืองครับ เริ่มมีงานคริสต์มาส โดยเป็นร้านค้ามาเปิดครับ มีคนมาร้องเพลง โอ้เสียงเพราะมาก <laughs>
This is, I love Untermensch.
Yeah yeah
He punched my heart all the time.
yeah yeah yeah
He's so nice.
<laughs>
This is beauty.
yeah. ใกล้ถึงโรเมอร์แล้วครับ แวะนู่นแวะนี่ โอ้โหอันนี้เขาเป่าแก้วเหรอครับ โอ้สวยมาก ร้านก็เริ่มเปิดบางร้านแล้วครับ ผมว่าเขาน่าจะเตรียมช่วง weekend นี้ครับ
Können ja nicht alle zugemacht.
เจอวีโต้ด้วยครับ ผมจะสั่งเบเกอรี่ไปทานครับ มาไส้กรอกเขาบอกต้องกินไส้กรอกเยอรมัน แต่ครัวซองนี้น่ากินกว่าครับ เดี๋ยวกินครัวซองนี้แล้วกันครับ พาเซลที่นี่ถูกครับ สามอันสามยูโรครับ ร้านนี้อยู่ตรงระหว่างทางไปโรเมอร์ครับ จากแกลเลอเรียครับ จากห้างแกลเลอเรีย ด้านนู้นครับ เดินตรงมา search จาก Google ก็ได้ครับ ถึงโรเมอร์แล้วครับ เขาตั้งบูธงานคริสต์มาสทั้งพื้นที่เลยครับ โอ้โห ใครอยากจะถ่ายกับโรเมอร์ สวยๆนี่ อาจจะอดครับ แต่ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งต่างจากช่วงกลางปีมากๆโอ้มีต้นคริสต์มาสใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยมาตรงสะพานไอรอน frankfurt ครับ ที่เขาแขวนกุญแจครับ แล้วก็เป็นท่าเรือ แล้วก็หอนาฬิกาอยู่ด้านหลังครับ
Na ja, gut, das war letzte heute.